ก้อย รัชวินไหว้พระแม่ลักษมีที่วัดแขกครั้งแรกให้สามี ตูนบอดี้สแลมแต่กลับเจอเรื่องแปลก ก้อย รัชวินและตูนบอดี้สแลมเดินทางไปไหว้พระแม่ลักษมีเนื่องในวันดิวาลีเผยไหว้วัดแขกครั้งแรก กลับเจอเรื่องแปลกๆที่ไม่น่าเชื่อ เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตรงกับเทศกาลสำคัญของชาวอินเดียคือเทศกาลดิวาลี สายมูหลายท่านรวมถึงเหล่าคนดังก็ได้เดินทางไปไหว้พระแม่ลักษมีเพื่อขอพรเรื่องต่างๆ รวมถึงนักแสดงสาวก้อย รัชวินคงมาลัยภรรยาคนสวยของนักร้องดัง ตูนบอดี้สแลม บอดี้สแลม หรืออาทิวราคงมาลัย เนื่องในโอกาสอันดีนี้ประจวบเหมาะกับอีกไม่กี่สัปดาห์แฟนคลับจะได้เห็นหน้าลูกสาวแสนน่ารักกันแล้ว ก้อยและตูนจึงได้เดินทางไปยังวัดวิษณุเพื่อไหว้บูชาพระแม่ลักษมี ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้มาไหว้วัดแขก และได้เจอเรื่องราวแปลกๆ งานนี้ก้อยก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่าไอโทพระแม่ลักษมีอเบาเปิดประสบการณ์ไหว้วัดแขกครั้งแรกให้สามีค่ะ เรื่องของเรื่องคือชื่อจริงพี่ตูน อาทิวราแปลว่าหมูป่า ที่เชื่อกันว่าเป็นปางหนึ่งของพระวิษณุที่อวตารลงมา และพระแม่ลักษมีเป็นชายาของวิษณุ ซึ่งวันนี้เป็นวันดิวาลีถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดียและเป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีด้วย เราสองคนเลยตั้งใจมากราบขอพรพระแม่และองค์เทพที่นี่กัน มาครั้งแรกก็เจอเรื่องแปลกๆที่ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเพจราชวินเจอร์นี่ วันพรุ่งนี้นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดิวาลี หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาให้กับก้อยและตูนเป็นจำนวนมาก โดยแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความว่าโอมสานติ นอกจากจะได้ร่วมอนุโมทนาไปกับคู่รักคู่นี้แล้ว แฟนคลับต่างตั้งรอกันว่าเรื่องแปลกๆที่ไม่น่าเชื่ออย่างที่ก้อยบอกคือเรื่องใดกันแน่ งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ